กราบสวัสดีวันสงกรานต์ไทยหรือว่าปีใหม่ไทยนั่นแหละครับ วันนี้ก็วันรวมญาติครับ วันนี้จะมารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ครับ รวมญาติคนเยอะครับ วันนี้ก็เลยว่าพากันมาหว่านแหเอาปลานิลไปต้มกินเอาไปย่างกินนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง ถือโอกาสมาเอาปลาช่อนออกด้วยครับ แต่ไม่ได้สักทีครับปลาช่อนเห็นกระโดดไปกระโดดมาหลายรอบแล้วครับหว่านเข้าแหก็หลุดก็อดกินปลาช่อนอีกตามเคยครับ รอบแรกก็ได้ปลาประมาณนี้ครับปลาไซส์นี้กำลังต้มหรือย่างอร่อยเลยครับ
ចេញជែកហើយចលោទុកភ្នក់ក្រលទម្លាក់កូនចលតែធ្វើខ្លួនយត់ថ្មីយ៉ាងហើយក៏ធ្វើខ្លួនយត់ថ្មី
กิจกรรมแบบนี้ก็ดีครับ ได้พาลูกพาหลานได้พาเด็กน้อยมาหาอยู่หากินแบบนี้ครับ สนุกเขาแหละ อันนี้ก็หว่านเจอปลาช่อนครับ แต่เอาไม่อยู่ครับ ดิ้นไปดิ้นมาครับ จับไม่ได้สักทีครับปลาช่อน
យេកចាញ់ជែកអើយจะเด็กเฮ้ยหรือเนาអត់តែកចាញ់ជែកហើយจะเด็กเฮ้ยหรือเนาទៅបត់តាបងទៅកំពុងគិតគ្រូអសោ
วันนี้ก็ใส่มองด้วยครับ ก็ได้อยู่ครับปลานิลนี่ครับ ไปเมืองโชแล้วก็พากันกลับบ้านครับ พาลูกชายทั้งสามคนกลับบ้านด้วย โอ้ยอมแล้วจะไปไหนก็ไปด้วยจริง ๆ ครับ หมาติดคนครับ ปีนี้ก็เลยพาหมานี่แหละครับ เล่นสงกรานต์แต่ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ โดนสาดน้ำและโดนหมาบ้านอื่นเห่าวิ่งหนีกระจายเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ក៏អើយបងចូលលីងយ៉ាងហើយក៏អើយបងចូលលីង
อาบน้ำเปลี่ยนชุดก็ถึงเวลารวมญาติแล้วครับ วันนี้จะเซ่นผีหรือว่าเลี้ยงข้าวบรรพบุรุษครับ ก็กับข้าวที่ลูกหลานทำนั่นแหละครับ มีอะไรก็เอามาเซ่นเอามาบอกกล่าวญาติพี่น้องหรือว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว อันนี้ก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษครับ ถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีที่นา ไม่มีที่ปลูกบ้าน ไม่มีที่ทำกินครับ เราก็อย่าลืมบรรพบุรุษเด้อถึงเขาจะจากไปแล้ว เมื่อเราเซ่นของกินเสร็จแล้วก็อย่าลืมขอ <laughs> ขอหวยบรรพบุรุษด้วยกำลังดีอยู่เลยบรรพบุรุษบอกเดือดร้อนอีกแล้วต้องให้หวยถ้าให้ผิดจะโกรธฉันไหมเนี่ยลูกหลาน ในส่วนของการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็จัดมาสองปีแล้วครับ แต่ปีนี้มีโอกาสได้ลงคลิปก็พากันทำแบบนี้แหละครับ พี่น้องเราจะได้ปรองดองและสามัคคีกันเนาะนานทีปีหนจะได้มาร่วมกันแบบนี้ร่วมกินร่วมดื่มร่วมพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างไปด้วยนั่นแหละครับเผื่อเด็กรุ่นหลังเขาจะได้ทำตามพวกเราครับ ก็สืบสานพิธีกรรมแบบนี้ครับ จะได้อยู่กันไปนานๆครับ พี่น้องไม่ทะเลาะกันนี่ก็ดีสุดแล้วครับ ได้กินร่วมวงพูดคุยกันนี่ก็ยิ่งมีความสุขครับ
អត់តែកចាញ់ជេហើយចលោទុំចង់អស់ក្រមមិនតណាមានតតែចង់បានទេប្តីយ៉ាងហើយក៏ចង់ បានតែប្តីយេយេណាស្រីអើយនាងស្រីណាស្រី អើយនាង ស្រី
พอรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอาฝ้ายมาผูกแขนแล้วก็ให้พรกันทุกคนแบบนี้แหละครับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปีครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ណាស្រី ហើយ នាងស្រីស្រី ហើយ នាងស្រី យូ បង មកក្បិ តតពូ កបីនបង នាង ហើយត ពូកបីនបង នាង កថាយកបងនាងយ៉ា។